พี่น่าจ่ายเยอะมาปะเนี่ยและคูณห้าหมื่นสี่บอกแล้วสูตรนี้ได้นะครับผม เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันที่เกมสาดน้ำสงกรานต์นะครับผมวันนี้เรามาทุนที่ห้าสิบบาทนะครับผมมาทุนน้อยนิดนึง นะฮะไปครับผมเดี๋ยวไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยดีกว่า นะครับผมมา ตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึง โอเค มาครับผม ตารางการจ่ายก็จะมีประมาณนี้ครับผมมีผู้ชายมีผู้หญิงนะครับผมผู้ชายจะเยอะสุดนะโอ้ โอเคครับผม มา scatter สามตัววันนี้เราจะมาสุดเข้า free spin นะครับผม ไม่เกินสามไม้ตามสูตรเนี่ยมาเลยครับผม เกมนี้นะครับผมกดสามครั้ง แล้วขยับ bet อีกห้าครั้งแล้ว auto เลยครับผมไปครับผม เป็นไง เข้าสูตรเลยมาถึงก็เข้าให้เลย นะครับผมโอ้โห โอ้โห แล้วไหลๆกันไปก่อนไหลๆกันไปก่อน เป้ง แล้วคูณหกเข้าไปสวยงาม แล้วขันมาอุ้ยแล้วคูณสิบ แล้วเล่นเป็นหนึ่งบาทกันประเด็นอะไรเราอ่ะ เออกะว่าจะให้ครบสูตรก่อนเนี่ยกะว่าจะให้ครบสูตรก่อน กะจะให้ครบสูตรก่อน แต่มันเข้าให้เลยกระดวงกันมา เออ เออเอาสิเอาสิทีมาเหลือห้าทีเหลือห้าที แล้วคูณคูณยี่สิบสองเข้าไป โอ้โหสิบสี่โอเคครับได้อยู่ โอ้โหแล้วคูณยี่สิบเจ็ด สามสิบสองนะโอเคได้อยู่ได้อยู่
เยี่ยมเลย
เราไปแบบว่าเทอร์โบก่อนเลยนะ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราขยับ bet เลย มา
เจ๋งมาก
มา มา มันถึงเวลาละ ไปครับผม ไปครับผมมันถึงเวลาแล้วครับผม มันถึงเวลาแล้วครับผม มันถึงเวลาแล้ว เข้ารัวๆบอกเลยครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวว่าผมว่าเดี๋ยวสมัครยูสใหม่ให้ดูเลยนะผม เล่นยูสใหม่เลยว่าเป็นยังไงนะครับผม ยูสใหม่เดี๋ยวเอาทุนสักห้าบาทไหมเออ ไปครับผม ไปครับผม แล้วคูณสิบเป้งโอเคสองพันห้า เออสองพันห้าก็รับไปดีรับเต็มไปดี
สุดๆไปเลย
มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย ไปครับผม และคูณเก้า และคูณ โอ้โหแล้วคูณยี่สิบห้าเป้งโอเคพันแปด ถือว่ามาได้อยู่มาได้อยู่
ต้องอย่างนั้น
โอ้ไม่มาเลยว่ะทุกคนโอ้โห
ต้องอย่างนั้น
มาครับผมอีกรอบหนึ่งแล้วพอเลยมาครับผมไปฮะ โอ้โหเข้าทุกช็อต เข้าทุกช็อต มาครับผมมาครับผม ไหนยังไงโผล่ป่ะโผล่ป่ะโผล่ป่ะโอ้โหวายโผล่แล้วคูณสามเบาๆไป แล้วคูณเจ็ดโอเค แล้วสิบเอ็ดมาสวยงาม สามพันสาม
เย้
ห้าพันโอเคห้าพันสวยอยู่
เยี่ยมเลย
อุ้ยแล้วได้แว่นก็คูณสิบห้าหมื่นแปด รับไปเต็มๆเลยที่หมื่นแปดแล้วผม
สุดๆไปเลย
ไปครับผมไปครับผม คูณยี่สิบเอ็ด แปดพันแปด แล้วแว่นมา แล้วคูณยี่สิบห้า ห้าพัน อุ้ยแล้วคูณเยอะนะเหมือนกันคูณเยอะนะจากคูณสามสิบละจากคูณสามสิบเราทำไปเล่นไป โอ้โห scatter ลงมาอีกแล้ว
สุดๆไปเลย
หลายๆไปหลายๆไป อุ้ยคูณสามสอง เก้าพันสอง อู้นึกว่าจะได้นึกว่าจะได้นึกว่าจะได้ยูนิคอร์น
สุดๆไปเลย
ถ้ายูนิคอร์นรู้เรื่องนะจะคูณห้าสิบแล้วนะ จะคูณห้าสิบแล้วนะ ทำไปเล่นไป
เย้
จะคูณห้าสิบแล้วนะจะคูณห้าสิบแล้วนะ โอ้โหน่าจ่ายเยอะมาปะเนี่ยและคูณห้าหมื่นสี่บอกแล้วสูตรนี้ได้นะครับผมเออ
เย้
คือ scatter เนี่ยเข้าล็อตเลยครับผมไปครับผม
เยี่ยมเลย
free spin ไปครับผม
สุดๆไปเลย
เราคูณห้าสิบเราด้วยไงประเด็นอะ สองหมื่นว่ะเฮ้ย
สุดๆไปเลย
แต่จะขึ้นคูณหกสิบแล้ว จะขึ้นคูณหกสิบแล้วครับ โอ้โหไม่มารอบสุดท้ายขอได้เถอะ โอเค เบาๆก็ยังดี สี่พันเก้า โอเคครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
เยี่ยมเลย
See you goodbye ครับผมโอ้โห นำมาเยอะจัด
เจ๋งมาก
แสนสี่ ไว้เจอกันครับผม